กันใหญ่เลย
เอางี้ดีกว่า ตอนแรกเราห่างอย่างนี้หนึ่งฟุตนะ หนึ่งฟุต แล้วเดี๋ยวพ่อโก้จะดึงจนขึ้นเรื่อยๆจน พี่เมก้าแขนยกขึ้นไปหนึ่งฟุต นะ ยกขึ้นไปยืดหนึ่งฟุตแล้วดูว่าพ่อโก้ต้องดึงเชือกออกมา
อ๋ออันนี้จะยาว กี่ฟุต
ใช่กี่ฟุต
หนึ่งฟุต
โอเคนี่ เราเริ่มต้นที่ตรงนี้ เชือกเชือกตอนนี้เราเริ่มต้นเชือกอยู่ตรงนี้นะแล้วพอโก้เริ่มดึงมันก็จะห่างไปเรื่อยๆนะ
อ้าว
อุ้ยเรื่องเชือกหลุดเชือกหลุดโอเค
เดี๋ยวติดให้ไหมครับติดได้
โอเคพอควรไม่ไม่ต้องแน่นมากแต่ค่อยมากเฉยๆแล้วพอพอโก้ดึงปุ๊บ เดี๋ยวเราจะวัดทีหลังว่าเชือก
พ่อก็ต้องจับดีๆน้ำมันมันจะไม่หลุดนะ
มันต้องดึงมาเท่าไหร่ โอเค เอานะ
ครับ
จะดึงแล้วละโอเคพ่อโก้ชักธงพี่เมก้าขึ้นไปแล้ว
จ้า
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
จ้า จ้า โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ชูติดแล้วโอเคนี่คือระยะทางทั้งหมดที่พ่อโก้ดึง
โอ้
นี่มันยาวมากเลยเห็นไหมเมื่อเทียบกับที่ยกพี่เมก้ามาหนึ่งฟุต ความจริงมันยาวประมาณน่าจะประมาณสี่ฟุตนะ
โอ้
อ่าเอาอ่าเด็กๆหนึ่งหนึ
น่าจะครับเอ้ยจ้า
่ง อ่าถือไว้ก่อนนะลองหยิบนิ้วนะโอเค สอง
อ๋อ
ประมาณประมาณ สาม
เกินห้าแน่ ขายง่ายปุ๊บ
ประมาณเกือบเออสี่นิดๆอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้ใช่ไหมเห็นไหมเพราะพ่อโก้ต้องดึงมาเยอะเลยแต่แต่ข้อดีอันนี้ก็คือพ่อโก้แค่ใช้แรงแค่
นิดเดียว
หนึ่งในสี่ใช้แรงนิดเดียวสมมุติจะยกสมมุติสมมุติจะยกพี่ไม่กล้าพี่ไม่กล้าดึงลงด้วยน้ำหนักสักสี่กิโลกรัมอย่างเงี้ยพ่อโก้แค่ใช้แรงแค่หนึ่งในสี่คือหนึ่งกิโลกรัมก็ได้ โอเคคราวนี้ ต่อมา เราจะให้เด็กๆทดลองแต่ว่าต้องเข้าแถวกันนะ